ดีไซน์รูปภาพขายของออนไลน์ยังไงให้ดูมืออาชีพ การทำรูปภาพให้ดูโปรเนี่ยมีหลายเทคนิคมากๆเตยเลยรวบรวมเทคนิคนะคะ มาแชร์ให้พี่ๆทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้นใน 5 ข้อค่ะ อย่างแรกเลยความคมชัดของภาพ เท่านี้ค่ะ เราเดินผ่านเสาต้นหนึ่งที่มีรูปภาพแปะเอาไว้มีฝุ่นมาบังให้รู้สึกภาพนั้นมันเบลอๆเราก็คงเดินผ่านไปเฉยๆ แต่ถ้าวันนี้ค่ะเรามองเห็นภาพที่คมชัดเด่นสะดุดตา มองเห็นตัวอักษรง่าย เราก็คงสังเกตว่ามันคืออะไรถูกต้องไหมคะ อย่างที่ 2 ค่ะ การใช้โทนสี ทฤษฎีสีเนี่ยค่ะมีเยอะมาก แต่ถ้าให้ง่ายสำหรับการออกแบบนะคะ ให้ใช้ template แบบนี้ ซึ่งถ้าใครอยากให้เตยแชร์ การหา template สวยๆนะคะ เหมาะกับธุรกิจของแต่ละคนพิมพ์คำว่าหาสีมาได้เลยค่ะ อย่างที่ 3 ตำแหน่งการจัดวาง balance ทั้งซ้ายขวาบนล่างให้โอเค อย่างที่ 4 ฟอนต์ที่เหมาะสมและอ่านง่าย ถ้าเป็นภาพสำหรับขายแล้วก็ต้องการสื่อสารกับลูกค้าเป็นแบบข้อความจำเป็นต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยอ่านง่าย ไม่ต้องเพ่งเล็ง และข้อ 5 ข้อสุดท้าย ฝึกฝนและเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ใครนะคะที่อยากฟัง trick ทั้ง 5 ข้อนี้แบบเจาะลึกคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ถ้าอยากพัฒนาการดีไซน์เพื่อธุรกิจแบบนี้ทุกวัน อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ อัปเดตคลิปใหม่ทุกวัน